สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่องเกมได้ไง วันนี้ทางช่องเกมได้ไงจะมาพูดถึง สิบ แชมเปี้ยนแบก rank สำหรับสาย solo rank ต้องบอกก่อนว่าในการไต่ rank ของโลก League of Legends นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้แต่น้อย และยิ่งเป็น rank ล่างอย่าง Iron Bronze Silver เรียกได้ว่าถือว่าเป็นนรกขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ แต่ก็ยังจะพอมีวิธีในการเอาตัวรอดออกมาจากขุมนรกเหล่านี้นะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะมีคู่ดูโอในการช่วยไต่ rank แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นสาย solo rank แล้วแล้วก็ การเลือกแชมเปี้ยนนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสม ที่จะสามารถทำให้คุณแบกเกมนั้นก็ว่าได้ และวันนี้ทางช่องเกมได้ไงจะมาแนะนำ สิบ แชมเปี้ยนสำหรับช่วยแบก rank โดยเฉพาะ โดย สิบ แชมเปี้ยนที่เราหามานั้น มาจากความคิดเห็นส่วนตัวบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยด้วย จะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมราคาถูก อีกทั้งยังมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมผ่านได้ทางเว็บไซต์ที่มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน และ ไลน์ แอด แอท Richmanshop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสนหกหมื่น คน อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ เขามีบริการบัตรเติมเกม Riot Card Razer Gold Steam แถมยังมีบัตร Grab Tinder Go และบัตรอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผมที่ Richmanshop ฝากด้วยนะครับ
แชมเปี้ยนตัวแรกได้แก่ แจ็ค สุดยอดแชมเปี้ยนสาย หนึ่งต่อหนึ่ง ดันเลนไว ตีป้อมไว แถมจาก patch ล่าสุดที่มีการอัปเดตนั้น ก็ได้มีการ buff damage ของตัวแจ็คขึ้นมาอีกด้วย บอกเลยว่าถึงแชมเปี้ยนจะเก่า แต่พี่แกนั้นก็พร้อมที่จะฟาดฟัน และยิ่งหากแจ็คได้เกิดนั้นบอกเลยว่าใครหน้าไหนก็ไม่รอด แชมเปี้ยนตัวที่สอง นูนู and วิลลัม สองคู่หูเพื่อนซี้ด้วย skill ที่ฟาร์มง่าย gank ง่ายเลยมักจะโดนหยิบไปเล่นในตำแหน่ง jungle อยู่บ่อยๆ และยิ่งหากเปิด teamfight ได้ถูกจังหวะ ก็จะสามารถสร้างความได้เปรียบให้กับ teamfight นั้นได้เลย แชมเปี้ยนตัวที่สาม อีลิเลีย สาวระบำดาบแห่งไอโอเนีย หนึ่งในแชมเปี้ยนยอดฮิต ที่จะเอาไป mid lane หรือ top lane ก็สามารถทำได้ ด้วยตัวแชมเปี้ยนที่สามารถเล่น combo พุ่งไปพุ่งมา และทำให้เกิดภาพ หนึ่งต่อห้า หรือ หนึ่งรุมห้า อยู่บ่อยๆ ซึ่งถ้าหากใช้ skill เป็น หรือใช้ skill คล่อง เจ้าตัวอิลิเลียเนี่ยก็สามารถพลิกสถานการณ์ในช่วงเวลาที่สำคัญเลย แชมเปี้ยนตัวที่สี่ แคทลิน แชมเปี้ยน เอ ดี ซี ที่มีระยะยิงเริ่มต้นไกลที่สุดในเกม นอกจากนี้ตัวเธอนั้นยังมี ซี ซี ในตัว มี skill ในการหนีทำให้เธอสามารถเอาตัวรอดจาก teamfight ได้ดี และยังเป็น เอ ดี ซี ที่เล่นคู่กับ support ได้หลากหลายตัวอีกด้วย แชมเปี้ยนตัวที่ห้า ไปแชมเปี้ยน support ที่ไม่ได้เป็นแค่ support ด้วย skill ของไปมีทั้ง slow ซี ซี พร้อมยังเป็นแชมเปี้ยนที่มี damage ไม่น้อย ถ้าเกิดว่าเจอ เอ ดี ซี ที่ยืนเลนไม่เป็นแล้วก็ เจ้าตัวไปนั้นก็สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น เอ ดี ซี แทนไปเลย แชมเปี้ยนตัวที่หก เซนจูนี่แชมเปี้ยนตำแหน่ง jungle สุดยอดเจ้าแห่ง ซี ซี ที่มีทั้ง stun slow และยังเป็นแชมเปี้ยนที่มี skill ที่เป็นประโยชน์ต่อ teamfight เป็นอย่างมาก แถมยังสามารถช่วยแทงให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย แชมเปี้ยนตัวที่เจ็ด เคล สุดยอดแชมเปี้ยนโคตรเทพ late game ด้วย skill passive ติดตัวของเธอนั้น ยิ่งเธอมีเลเวลเยอะ เธอก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แถมยังมี ultimate ที่สามารถทำให้เธอเป็นอมตะได้ถึง ห้า วินาที บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่ายื้อเกมไปนานๆ ก็ยากที่จะหาแชมเปี้ยนตัวไหนมาสู้กับเคลได้ แชมเปี้ยนตัวที่แปด ลูเซียน แชมเปี้ยน เอ ดี ซี ที่มี damage จัดจ้านตั้งแต่ต้นเกม และยิ่งถ้ามาคู่กับ support ที่เล่นเข้าขากันแล้วแล้วก็ ก็จะยิ่ง bully lane ได้มากกว่าเดิม หากลูเซียนเกิดตั้งแต่ต้นเกม บอกเลยว่าเกมนั้นก็จะเป็นนรกของฝั่งตรงข้ามเลย แชมเปี้ยนตัวที่เก้า เอสเรียว พ่อหนุ่ม เอ ดี ซี สาย poke ที่มีความพลิ้วเป็นจุดเด่น ด้วยความที่มี skill ในการหนีที่ดีตัวหนึ่งทำให้ teamfight ของตัวเอสเรียวนั้น สามารถดูแลตัวเองได้ดี แถมยังไม่ต้องพึ่ง support และยิ่ง late game การ poke ของเอสเรียวนั้นก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกด้วย แชมเปี้ยนตัวสุดท้าย เมาไค ก็มาถึงแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายอย่างเมาไคกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าเมาไคนั้นเป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนยอดฮิตที่สามารถหยิบได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น top lane jungle หรือ support ด้วยความที่เมาไคนั้นมี ซี ซี ที่หนามาก พร้อมกับความถึกในตัวทำให้ตัวของเมาไคนั้นสามารถยืนช่วยค้ำทีมได้ดี และช่วยใน teamfight ได้เป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เจ้าเมาไคนั้นเป็นฮีโร่ยอดฮิตที่หยิบมาลง rank กันอยู่บ่อยๆ และนี่ก็คือ สิบ แชมเปี้ยนแบก rank สำหรับผู้เล่นสาย solo rank ที่ต้องการหลุดออกจากขุมนรกที่ทางช่องเกมได้ไงได้จัดหามาให้ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมของคุณว่าจะเป็นยังไง ก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมสวดมนต์ภาวนาขอให้เจอทีมดีๆนะครับสำหรับวันนี้ช่องเกมได้ไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆสำหรับวันนี้ช่องเกมได้ไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ